มาดูดวงรายวันของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบ ค่ำเดือน หก ปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภก็จะเป็นนะฮะสีเขียวนะฮะสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์นะครับก็คือสี ส้มนะครับ ส่วนสีที่ห้ามใช้เลยคือสีฟ้านะครับ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่นะครับยิปซี The Neo Rider Collection Tarot นะครับในการที่จะเช็คพลังงานว่าวันนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มและ TikTok นะครับ ช่วยกดไลค์กดหัวใจนะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับ นะใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดวงรายวันนะครับ และคอนเทนต์ในทุกๆคอนเทนต์ของอาจารย์ที่ช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ ดูดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าดูดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ พูดคุยกับอาจารย์ในทุกเรื่องนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ยกเว้น YouTube คุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจไว้ได้เลยนะครับผม พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดครับ มาดูกันเลยว่า วันนี้ดวงชะตานะครับของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันจะเป็นอย่างไร มาครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะได้ไพ่เจ็ด ดาบนะวันนี้กิจการของคุณนะครับ ได้พลังงานไพ่แห่งการแอบแอบซ่อนซ่อนหลบหลบหลีกหลีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะจะทำอะไรนะต้องเก็บเอาไว้บ้าง อย่าเปิดเผยให้คนอื่นรู้ซะหมดนะครับนะก็เก็บเก็บเอาไว้หน่อยเป็นเคล็ดลับประจำตัวนะครับ แต่แต่ว่าการเงินวันนี้นะครับก็ยังไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โชคลาภยังไม่มาครับ สุขภาพนะวันนี้ให้ระวังโรคไขข้อนะครับปวดคอปวดไหล่ปวดเอวนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักคุณมักจะได้เจอแต่คนมีตำหนิ เพราะฉะนั้นวันนี้นิ่งๆเอาไว้ก่อน เวลาที่มีใครเข้ามาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิดนะครับ เพราะว่าได้ไพ่เจ็ดดาบนั้นคุณต้องระวังเรื่องของ สิ่งที่คุณ ไม่ค่อยได้เปิดใจคุยกับคนรักของคุณสักเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะครับ เทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ Knight of Pentacles นะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นต้องมีการคิดและวางแผนดีๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะเดินไปตามขั้นตอนนะยังอย่าเพิ่งก้าวกระโดดวันนี้ยังไม่ดีนะครับ การเงินนะฮะวันนี้ถือว่าการลงทุนนั้นต้องยับยั้งเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพให้ระวังเรื่องของความคิดความเครียดอาการนอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าคิดเยอะเนาะ คนโสดครับวันนี้ความรักดูยังนิ่งๆยังเฉยๆอยู่นะครับยังไม่มีใครเข้ามาครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ความรักมักจะมีเรื่องให้คิดเยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรที่มันทำให้เราไม่ดีนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ The Death นะฮะวันนี้ให้ระวังอารมณ์การทะเลาะหรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือนะครับให้ระวังในเรื่องของการที่จะได้เปลี่ยนงานได้ออกจากงานกระทันหันวันนี้ต้องนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับ การเงินนะครับให้ระวังเรื่องการลงทุนนะครับอย่าผลีผลามค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะเพราะว่าลงไปแล้วก็จะไม่ค่อยได้อะไรวันนี้นะครับ สุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับหรือว่าการปะทะนะครับการแตกแยกนะครับการบาดเจ็บนะต้องระมัดระวังด้วยนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่มีใครเข้ามานะนะครับให้ระวังการมีปากเสียงครับ คนที่มีคู่ความรักของคุณระวังการแตกแยกระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งนะครับเพราะคุณเป็นคนที่รุนแรงอยู่แล้วต้องนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะจะได้ พ้นเคราะห์สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตากันด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่ Knight of Cup นะฮะวันนี้พลังงานของไพ่นั้นถือว่าโชคดีนะครับเพราะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะทำอะไรต้องเป็นขั้นเป็นตอนอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ การเงินนะครับวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือกิจการที่คุณทำอยู่นั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพครับวันนี้นะฮะให้ดูในเรื่องของการทำงานหนักเกินไปนะครับดูแลร่างกายบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะครับเห็นอกเห็นใจคุณนะในเรื่องของความรักนะครับคนที่มีคู่วันนี้แฮปปี้นะครับถึงแม้ คุณจะฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือกันอย่างดีนะครับพุธกลางวันนะให้ไหว้ เทพเจ้าแห่งความรักก็คือองค์พระนารายณ์นะครับ พุธกลางคืนนะให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับเพื่อเสริมโชคลาภนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นมีการปรับตัวในทางที่ดีนะครับนะ การงานนั้นจะต้องรอก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าใจร้อนทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับการเงินนะครับยังไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทอง สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการปวดคอสายตาไม่ค่อยดีนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักที่ perfect ยังต้องรอก่อนนะครับยังไม่มาเนาะคนที่มีคู่ครับวันนี้นะบางครั้งบางทีคุณคาดหวังอะไรที่ดีๆจากแฟนก็ยังไม่ค่อยได้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับพระแม่ลักษมีเทพีแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ ได้ไพ่ราชินีเหรียญนะครับกิจการในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าไพ่นั้น อบอกว่าเป็นคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือมีเจ้านายนะครับหรือว่าผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ในเรื่องกิจการงานนั้นไปได้ดีอยู่แล้วแต่คุณต้องใจเย็นๆนะ การเงินครับวันนี้คุณจะได้รับเงินก้อนนะครับจากความสามารถตัวคุณเองนะครับสุขภาพดูวันนี้แข็งแรงไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับค่อยเป็นค่อยไป คนโสดวันนี้คุณยังไม่แคร์ในเรื่องของความรักเท่าไหร่ก็ นะครับค่อยๆปรับตัวเนาะนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาชีวิตคู่ของคุณชีวิตความรักของคุณก็ต้องดูกันให้ชัดๆนะครับเนาะนะต้องแคร์กันบ้างนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีเทพีแห่งความสำเร็จและความร่ำรวยครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ หนึ่งถ้วยนะฮะวันนี้นะฮะจากพลังงานไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะมีโชคลาภนะครับจะได้สิ่งที่ดีๆได้เรื่องดีๆเข้ามานะครับในกิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมีคนคอยอุปถัมภ์การเงินครับวันนี้จะได้โชคลาภจากเพื่อนต่างเพศนะครับหรือเพศตรงข้ามเนาะการลงทุนก็จะดีนะครับสุขภาพครับวันนี้นะฮะดูแล้วแข็งแรงนะครับนะคนที่ป่วยก็จะหายนะครับจะดีขึ้น คนโสดครับวันนี้จะมีคนมาขายขนมจีบจะมีคนมามอบความรักให้กับคุณนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นจะหมดไปนะครับและจะได้โชคลาภจากคนที่เขารักคุณด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ องค์เทพีลักษมีนะครับนะเทพีแห่งองค์พระนารายณ์นะครับและ เทพีผู้บันดาลโชคลาภนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบใครดูจนจบขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยใครแชร์ใครคอมเมนต์ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์วันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ